เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะเมื่อกี้ นั่นแหละ โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ Pilot GameTH นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม World of Tanks ครับผมนะ อุ๊บ เชี่ยเดี๋ยวแบบเสียงเพลงดัง เสียงเพลงมันดังไป เสียงเพลงมันดังไปปรับตรงไหนได้บ้างเนี่ย เนี่ยความดังเพลง โอเค แต่ตอนนี้ครับข้าศึกเขาก็ โอ้เข้าโจมตีกันอย่างไวเลย โอเคครับผมนะ ข้าศึกอยู่กันฝั่งตรงนู้นนะ โอเค มาแล้วเพื่อน ข้าศึกส่วนใหญ่อยู่ฝั่งตรงนู้นนะ เฮ้ย ยิง ฉันเห็นนะ ฉันเห็น เปียง ไอสัตว์ ไอเวนเอ้ย ไอสัตว์เลย ว้าวนี่เราเจอกับเทียร์5แต่ศึกครั้งนี้เราต้องชนะสงคราม PZO เฮ้ยเพื่อนโดนสปอต นั่นไง ยิงจากไหนวะ หนีก่อน
ตีนตะขาบรถถังเสียหาย กระสุนเจาะเกราะไม่ได้ได้แล้วลุยต่อเลย รีบหนีเร็วรถถังกำลังจะระเบิด
โอ้นี่มันห้อง tier 3โอ้ เชี่ยยิงโคตรแรง ไอสัตว์ยิงไม่เข้า ไอเชี่ย ตัวลุมไอสัตว์ <coughs> ตานี้เนี่ยเป็นตาที่ดีนะ จริงไหมทีม เชื่อฉันสิว่าตานี้ต้องเป็นตาที่ดีที่สุด เชี่ยยิงมันไม่โดนว่ะ
เข้าเป้าแล้ว
นั่นแหละ
ข้าศึกพังแล้ว
นั่นกัน
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
เอามันเอามันเอามัน เอามัน เออ
แล้ว
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะเมื่อกี้ เออนั่นแหละ โอ้ยสัตว์ว่าอยู่
ยิงได้เยี่ยมมาก
เออยิงกูสิไอ้เวน เออสวย เรียบร้อย เออ ดี
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก เรายิงเข้าเต็ม
เออ
ข้าศึกเสียหายแล้ว
ไอสัตว์เอ้ย ไอ้ โอมาสิ ผมอยู่ตรงแม่น้ำ เดี๋ยวไปล่อมันกัน สวยเพื่อน เหลือคันเดียวแล้ว โอ้มันยิงทีมันก็ยิงเจ็บหนักดีนะ รถคันนี้ PS4 นั่นแหละ สวย โอเค ตอนนี้ลด tier เหลือลงมา tier 3แล้วกันนะ เพราะว่า เล่นไม่ไหว เราเล่น tier นี้ไม่ไหว โอ้ shit โอเค งั้นผมรู้แล้วว่าผมต้องไปไหน
เดินหน้า
A few moments later.
เราขยับไม่ได้
ยิงมัน
รถถังกำลังจะระเบิด
โคตรเหี้ยเลย โอเค ตานี้ก็เป็นตา น่าจะตาสุดท้ายแล้วล่ะ
เข้าเป้าแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงโคตรแรง ใครยิงวะ โอ้ เออ เฮ้ย
เรายิงเข้าเต็มๆตีนตะขาบรถถังเสียหาย รถถัง
ไอ้เหี้ยใครมันยิงกูวะ
เข้าเป้าแล้ว
นั่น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  เออ
ยิงได้เยี่ยมมาก
ถอยแป๊บถอยแป๊บ เอาเลย เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลย เออ M8 เอา M8 เออ
ข้าศึกถูกยิง
ยิงยิง เฮ้ยมึงไปไหนไอ้เวน เออ
เข้าเป้าแล้ว
เออ สวย โอ้ โอเค โอเค เอาแค่นี้แหละ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ตาคลิปครับ